เรียน
คลอดมาก็ภูมิใจแล้ว
ใช่
แล้วก็ยิ่งตอนเด็กยิ่งไปที่ไหนนะครับ ไปแม่ค้าขาย หมูปิ้ง
ค่ะ
แม่เซเว่นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็อยากโอ้ยลูกคุณสมรักทำไมน่ารักจังทั้งผู้หญิงผู้ชายพูดเพราะมากให้ของนี่ยกมือไหว้ทุกครั้งเลยคือคนชมตลอด
เออ เออ อืมพี่ เนี่ยต้องขอบคุณพ่อนะอันนี้พ่อสอน
ครับ อันนี้คือ เราเดินไปไหนมีแต่คนชมลูก
ค่ะ
เดินไปไหนมีแต่คนชมลูกอันนี้คือเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้
ค่ะ อื
นะครับ
มรอยยิ้มของพ่อนะ
อ้าวโอ้
กว่าจะคมงงตั้งนานนะ
จะพูด
ให้พูดถึงพ่อเลยทุกด้านเลยอ่ะ
หนูอาจจะพูดตลอดว่า ภูมิใจตั้งแต่แรกเลยที่เกิดมาเป็นลูกสมรักอันนี้คือพูดตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะแบบเกิดข่าวอะไรก็ตามหรือดราม่าอะไรก็ตามหนูก็จะบอกว่าหนูว่าภูมิใจมากที่เกิดเป็นลูกพ่อเพราะว่าเกิดมาปุ๊บก็มีคนรู้จักพี่เอก็คือรู้จักว่าเป็นลูกสมรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่รู้จักชื่อหรอกว่าชื่อเบสอะรู้จักแค่ว่าลูกสมรัก
แต่เขาก็เรียกว่านี่คนนี้ลูกสมรักคำสิงห์เลยเดี๋ยว
ในโรงเรียนก็มีแต่คนชี้ว่าลูกสมรักลูกสมรักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเรามีบุญนะที่แบบเดินไปไหนแล้วอย่างน้อยคนจำหน้าเราได้ประชากรประเทศไทยอะค่ะมี70ล้านคนอะมันยากมากนะที่เราจะเดินไปไหนแล้วคนจะจดจำหรือจะทักเรา
อืม
บางคนจำได้แต่เขาไม่ทักก็มีนึกออกไหมพี่เอ
ใช่ใช่
แต่เราอะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีบุญนะที่เขากล้าที่จะทักเราเขากล้าที่จะคุยกับเราอันนี้คือรู้สึกมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยนะทุกคนที่แบบเวลาใครทักเบสเบสรู้สึกว่าเฮ้ยเบสแบบมีวาสนามากอย่างที่เบสบอกตลอดว่าคนสวยคนน่ารักอ่ะมีเป็นล้านคน 10ล้านคนแต่มันจะมีกี่คนที่เฮ้ยเขาเอ็นดูแล้วเขาอยากคุยกับเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันยากมากแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยหนูว่าภูมิใจมากซึ่งตรงเนี้ยที่หนูได้มาก็คือได้มาจากคำว่าลูกสมรัก
ใช่นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นบารมี
จากพ่อเลย
ครับพ่อเป็นคนที่น่ารักครับ ยิ้มนี่หล่อเลยสาวคิดตึม
อ่ะเดี๋ยวพ่อยิ้มสิคะพ่อมีสไตล์ยิ้มของพ่อนะคะ
เดียวยิ้ม
ลูกนะครับไม่ว่าเป็น
ค่ะ
เบสโบ๊ทครับดูชื่อ นะครับเบส ชื่อเล่นนะครับเบสนะครับ เบสคือสมัยผมชกมวยผมได้ตำแหน่ง
ค่ะ
best boxer ประจำ
เป็นบ็อกเซอร์
เป็นนักชกประจำรายการ
นักมวยยอดเยี่ยม
ค่ะ
นักชกยอดเยี่ยมประจำรายการนี้คือตำแหน่ง best boxer ผมก็ได้ประจำผมชกที่ไหนผมได้ตำแหน่ง
ค่ะ
best boxer ผมก็เตรียมชื่อถ้ามีลูกออกมาเนี่ยตั้งชื่อเบสเลยคือดีที่สุดนี่ที่มาของชื่อเบส
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ รักวนี คำสิงห์ไม่ คน50-60 ล้านคนน่ะ
ค่ะ
รักวนีไม่มีสังเกตไหมครับจะมีชื่อเดียว
ค่ะ ค่ะเป็นชื่อเอกลักษณ์เลยไม่ซ้ำใคร
เป็นเอกลักษณ์เลย เราก็คิดว่าเราได้ลูกแล้วลูกเราต้องชื่อไม่เหมือนคนอื่น
อ่ะ
ต้องชื่อเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
รักวนีมาจากชื่อคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ใช่ไหม
นั่งคิดหลายวัน
คิดหลายวันไม่ได้โม้นะคิดหลายวันนะพ่อนะ
คิดไปคิดมาคิดไปคิด
ต้องเดี๋ยวก่อนทุกคนต้องเข้าใจว่ามาจากชื่อคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะคิดหลายวันคือเขาจะมีความตอบแบบว่าตรงคำถามแต่อ้อมนิดนึง
คือคิดแม่เขาก็อะไรก็ได้อยู่แล้วไงแต่ว่าผมเนี่ยผมจะเป็นคนคิดชื่อเล่นก่อนแล้วก็
ใช่ไหมทุกคนตกใจ
ชื่อจริงเอาที่ไม่เหมือนใคร
เป็นเอกลักษณ์
ก็บวกคิดหลายชื่อมันก็เหมือนหมดเหมือนหมดเหมือนหมดคิดไปคิดมาก็สมรักเสาวนีที่ ตัดตัวท้ายออกมา
ค่ะพ่อ
สมรักก็เอารักมาเสาวนีก็เอาวนีมานะครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็นรักวนี
รักมาดี
รักวนี
เพราะมาก
โบ๊ทนี่ออกมาปุ๊บเนี่ย มีเบสแล้ว
ค่ะ
เราเป็นทหารเรือ
อ่ะ
ทหารเรือก็ หาบอยไม้บาส เบสโบ๊ทแปลว่า
แปลเรือ
เรือโบ๊ทแล้วใช่ไหมโบ๊ทแปลว่าเรือเป็นบาสเบสโบ๊ท
ค่ะพ่อ
คล้องพอดีเลยที่จริงอ่ะ เบสนี่หนึ่ง ไม่มีใครชื่อเหมือนแล้ว
ไม่มีใครชื่อเหมือน
โบ๊ทนี่ก็เหมือนกัน
โบ๊ทชื่อจริงว่าอะไรครับพ่อครับ
ภูรัก คำสิงห์ไม่มีเหมือนอีกก็มีรักวนีแล้วที่มาของชื่อภูรักนี่มาจากไหนรู้ไหมเป็นไงจะเอาชื่อไม่เหมือนใครเนี่ยโบ๊ทเนี่ยต้องไม่เหมือนใครอีกก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่9ผมชกมวยมาปั๊บเนี่ยให้นำเหรียญถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่9องค์ท่านก็ภูมิพลเฮ้ย
ค่ะ
เป็นภูวรักษ์เป็นรักวนี ก็กลายเป็นภูรักษ์คำสิงห์ถ้าภูมิพลเนี่ยภูมิพลเนี่ยแปลว่าแผ่นดินเติมรักรักษาก็รวมกันปุ๊บก็กลายเป็นผู้รักษาแผ่นดิน
โย่โย่
เข้าใจยังยังไม่รู้เลยเข้าใจไหม
ย่า เพิ่งรู้วันนี้แหละเกิดมา17 ปีเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไม่เคยเล่าให้ฟังเหรอครับ
เกิดมา 17 ปีเพิ่งรู้วันนี้
ไม่เคยไม่เคยมีใครถามไปคิดอยู่คนเดียว
ไม่มีใครถาม
นี่ครับ
ไม่ได้โม้ว่าอย่าลืม
ลูกสาวก็สวย ลูกสาวก็สวย สวยมาตั้งแต่เกิดพอคลอดมาปุ๊บโอ้ผมบอกเลยนางเอกชัดๆเอ้าจริงๆไม่ได้
ไม่ได้โม้
จะได้ฟังไหมคำว่าไม่ได้โม้
โม้ ปากเป็นปากปากเป็นกระจับ ดั้งมาก่อน
แล้วเราจะได้ฟังคำว่าไม่ได้โม้ไหม
นี่นางเอกชัดๆแล้วยิ่งพอคลอดนี่ออกมาปุ๊บโอ้โหไอ้นี่ก็พระเอกชัดๆอันนี้หล่อได้พ่อไม่ได้โม้
ขออีกทีเขาอยากฟังไม่ได้โม้ขอชัดๆ
แค่ไม่ได้โม้แค่คำว่าไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ ไม่ได้